ก็เรื่องที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้เขียนกระดานหรืออะไรครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Marketing ในยุคใหม่ เนื่องจากว่าผมเนี่ยไปดูอันนี้มา พี่เคนนครินทร์นะ คลิปใหม่ของ The Secret Sauce ผมชอบมากนะครับ พี่เคนบอกว่ายุคของ Mass Marketing จบลงแล้วนะครับ สี่วัฏจักรธุรกิจใหม่ของไทยใน สิบ ปีข้างหน้า ยุคของ Mass Marketing จบลงแล้ว
สองครับ คือเรียกว่า the collapse of mass and the rise of fragmentation หมดยุคขายของ mass ครับ เข้าสู่ยุคชนเผ่าแล้ว
อ่า
mass marketing จบลงแล้วครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับวันนี้ จริงๆคำพูดนี้ผมได้ยินตั้งแต่ หก ปีที่แล้ว จากบิดาแห่ง สี่ พี
ก็คือ
Price Place Promotion Product ก็คือฟิลิปคอตเลอร์พูดกับผมตั้งแต่วันนั้น
Philip Kotler โอเค จบนะครับ ใครอยากดูไปดูใน The Secret Sauce ได้นะครับ สี่วัฏจักรใหม่ธุรกิจไทยใน สิบ ปีข้างหน้า เอ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดกันมานาน จริงๆก็ ก็ได้สักพักแล้ว ผมก็ติดตามพี่เคนเนาะ แล้วก็เห็นว่ามันจริงนะครับ Mass Marketing ต้องปูพื้นก่อนว่า ทุกคนคิดว่า Marketing แปลว่าอะไรครับ เรามาถาม ChatGPT กันนะครับ คือถ้าเราบอกว่า โอ้ พี่ Marketing แปลว่าการตลาด อ้าว ไอ้เหี้ย ถูก <laughs> ไม่สิ เอาความหมายดิ ความหมาย ความหมายของมันข้างในอ่ะ นะ คือมันจะมี Marketing ในความหมายของบิดาแห่ง Marketing นะ ก็คือ ฟิลิป คอตเลอร์นะครับ ที่เขาพูดถึงนะ Marketing ในความหมายของ ฟิลิป คอตเลอร์ แปลว่าอะไร นี่ ซึ่งจริงๆวันนี้ผมก็อ่านหนังสือมานะ มันก็มีความหมายแบบ เออ ผม ผมชอบความหมายที่ฟิลิป คอตเลอร์แปลนะครับ มันก็ มันง่ายกว่า มัน มันดูดีกว่าคำว่าการตลาดอะ มันทำให้เราเห็นภาพนะว่า Marketing คืออะไรกันแน่นะครับ นี่ ฟิลิป คอตเลอร์ คือบิดาแห่งการตลาดสมัยใหม่นะครับ Marketing ก็คือ process by which company create value for customer and build strong customer relationship in order to capture value from customer in return การตลาดแปลว่ากระบวนการที่บริษัทสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้า และสร้างความสัมพันธ์อันแข็งแรงกับลูกค้า เพื่อจะได้รับคุณค่ากลับคืนจากลูกค้าในภายหลัง นี่โฟกัสที่คำว่ากระบวนการที่บริษัทสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้า จริงๆแล้วเนี่ยมันเราอาจจะเข้าใจว่า โอ้ Marketing คือทำคอนเทนต์ TikTok แต่ Market ไอ ไอการทำคอนเทนต์ TikTok เนี่ยมันก็คือการหนึ่งในกระบวนการสร้างคุณค่าให้ลูกค้านะสร้างทำให้ลูกค้ารับรู้นะครับ หรือเราจะบอกว่า เฮ้ย Marketing คือการยิง ad อ่า ยิง ad ก็คือหนึ่งในกระบวนการสร้างคุณค่าให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะมองข้ามนะ Marketing ยังรวมไปถึงการดีไซน์ด้วย เช่น ดีไซน์ packaging นะครับ packaging รูปไฟ นี่ของหมึกกรุบนะครับ ก็คือกระบวนการสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าเหมือนกัน ทุกคนมองหมึกกรุบแล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่า อ๋อ หมึกกรุบเนี่ยต้องเผ็ดแน่ๆเลย มันเป็นซองไฟนะเป็นรูปไฟนะครับ ถึงจะไม่ใช่หมึกก็ตาม แต่มันต้องเผ็ดแหละ มันต้องเผ็ด แปลว่าแบรนด์นี้เนี่ยอาจจะมีสินค้าอาจจะมีความแบบ texture คล้ายๆหมึกนะ แล้วก็อาจจะแบบโอ้มีความเผ็ดร้อนแน่นอนนะครับ ก็เลยเป็นรูปไฟ อันนี้ก็คือกระบวนการ marketing เหมือนกันนะครับ กระบวนการ marketing ได้แก่อะไรอีก การพูดนะเป็น marketing ไหม ถือไมค์อ่า คุณลูกค้าครับ ตรงนี้มาเลยครับ มีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือกระบวนการ marketing เหมือนกันนะครับ ซึ่งพื้นฐานของ marketing ก็คือ สี่ พี นะ ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ Product Price Place Promotion อันเนี้ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ย ไอ้ Product Price Place Promotion ก็ยังเป็นพื้นฐานนะของของ Marketing ได้ทุกยุค ซึ่งเมื่อกี้พี่เคนบอกว่า โอเค Marketing เนี่ยเนื้อหามันไม่ได้เปลี่ยนเว้ย แต่กระบวนการในอดีตกับปัจจุบันนะมันถูกมันถูกบิดเบือนมา มันเปลี่ยนไปละคำว่า mass marketing คืออะไรทุกคน mass marketing ก็คือ marketing ที่ทำให้คนหมู่มาก อาจจะไม่เห็นภาพ ใครเคยฟังเพลงนี้มั้งครับ ปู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 ไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต อร่อยถูกหลักอนามัย ใครใครก็ชอบปูไทย เนี่ย อันนี้คือนี่คือ mass marketing เว้ย นี่คือแบบ marketing ที่แบบ โอเค เด็กทุกคนในสมัยผมนะ อย่างน้อยอายุเนี่ยสามสิบต้องโตกันมากับอะไรฮะ ช่องเก้าการ์ตูน แล้วก็จะเจอกับปูปูไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต เนี่ยเราก็จะเจอกับอะไรแบบนี้นะ แล้วซึ่งอันนี้คือ mass marketing นะครับ คือ marketing ที่ โอเค เด็กทุกคนมองหน้ากันพูดได้ พูดพร้อมกันได้นะครับ มันเป็นการแบ่ง gen หายเลยคือแบบ เราไปคุยกับเด็ก Gen Z ดิ น้องน้องน้องปึ้งคึกคักคึกคักก็ปักกิ่ง เด็กบอกอ๋อพี่ แต่ถ้าคุยกับคน gen ผมอะอ่ะก็พออ่ะอ่ะนี่แชทบอกว่าอ่ะแลคตาซอยห้าบาทร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรเนี่ยคนคนอื่นมันตอบได้เนี่ย ใครที่ตอบได้แปลว่า เราทุกคนน่ะเติบโตมากับยุค mass marketing มันคือยุคสมัยที่เราทุกคนดูทีวี เราจะเสพสื่อจากสิ่งเดียวกันครับดาราเราก็จะรู้จักกลุ่มคนเดียวกัน เช่น ศรรามนะครับ พี่ศรราม พี่ฟิล์มรัฐภูมิ พี่อ้ำพัชราภานะครับ แม่ชมนะ ชมพู่อารยาเดี๋ยวคุณเราดูดูเสพสื่อจากสื่อสื่อเดียวกัน ซึ่งยุคนั้นเนี่ยมันคือยุคที่ โอเค คนมีตังเกิด เพราะอะไร เพราะว่าทีวีเนี่ยมันแพง มันคิดเป็นนาทีนาทีละเป็นล้านนะ กว่าคุณจะเอาครีมโทนาบเนี่ยไปใส่ในโฆษณาได้ผมมันต้องมีอะไรมากมาย กว่าจะเอาสีทนได้ไปใส่ กว่าจะเอาไทยประกันชีวิตไปใส่เนี่ยมันจะต้องผ่านด่านเซ็นเซอร์มากมาย และจ่ายเงินมหาศาลเพื่อทำโฆษณาทีวีนะครับ นี่คือ mass marketing คำถามคือวันนี้ถ้าผมเอาหมึกกรุบไปใส่ในทีวี ใส่ในทีวีเลย เอาเนี่ยหมึกกรุบ รถอะไรรถอะไรเนี่ยเอาโยนไปใส่ในทีวีเลยโยนมาสิบปีผมมาถามเด็กไอ้กลุ่มที่ผมโยนให้เนี่ยว่าแบบเฮ้ยหมึกกรุบคืออะไรร้องเพลงหมึกกรุบดิแม่งไงตอบไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ใช่ป่ะมันมันมันคือการจบยุคสมัยของ mass marketing โดยสมบูรณ์โอเคเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีแบรนด์ใหญ่ๆใช่ไหมอย่างประกันก็จะมีไทยประกันชีวิตใช่ไหมครับมีกรุงไทยอะไรแอคซ่าหรือมันก็จะมีมีแบรนด์ เอ ไอ เอ อะไรมันก็จะมีพวกนี้นะครับแต่ว่าพอโลกของเทคโนโลยีเข้ามาอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดการ customize มากขึ้นแปลว่า คนเนี่ยจะเริ่ม หันไปใช้แบรนด์ local มากขึ้นแหละเราจะไม่ค่อยแบบอ่ะทุกวันนี้เราอาจจะลืมชื่อคอลเกตไปแล้วนะเรายาสีฟันทุกคนใช้อะไรบางคนอาจจะใช้แบบผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ใช้คอลเกตดอกบัวคู่อีกต่อไปแล้วอะอย่างผมใช้เดนทิสเต้ นะพี่ซานใช้ยาสีฟัน บี ยู พี่ไม้ใช้ยาสีฟันอะไรคอลเกตโอ้โหนี่ mass marketing นะเราอาจจะไม่ได้ใช้ยาสีฟันชนิดเดียวกันอีกต่อไปแล้วนะสบู่ ทุกคนใช้สบู่ยี่ห้ออะไรอย่างผมเนี่ยใช้สบู่เอ่อซื้อจากเลอออกซิทานอ่าไม่ใช่เลอออกซิทานนะครับโอ้ยใช้สบู่ตานกแก้วอะฮะอ่าเห็นไหมทุกคนจะเริ่มแบบมีแบรนด์ที่ตัวเองชอบซึ่งเป็นแบรนด์แบบ local อย่างเช่นสบู่ตานกแก้วอย่างเงี้ยมันเป็นแบรนด์ local หรือเปล่าเออก็มีคนใช้เหมือนกันนะครับเนี่ยก็เขาบอกว่าโลกของ Marketing ยุคถัดไปเนี่ยจะเป็นโลกที่คนจะเริ่มหันมาใช้ local มากขึ้นนะครับณช่วงก่อนโควิดต้องบอกว่าช่วงก่อนโควิดนะมันเป็นยุคสมัยแห่ง ไอ จี ผู้หญิงเนี่ยจะ F ของจาก ไอ จี เยอะมากเสื้อผ้าเนี่ย F จาก ไอ จี คุยกับแอดมิน นึกภาพเป็นเป็นยุคที่เราต้องคุยกับแอดมินเพื่อซื้อของอะใช่ป่ะฝรั่งงงแล้วฝรั่งบอกว่าเอกูจะซื้อของเนี่ยกูปกติกูกดเว็บแล้วกูซื้อเลยแต่คนไทยบอก no กูเห็นแล้วนะเว็บไซต์มีแต่กูต้องได้คุยกับแอดมินกูถึงจะซื้อของ <laughs> อันนี้เป็นนิสัยของคนเอเชียนะเนี่ยยุคก่อนโควิดมันเป็นยุคที่แบบเราทักแอดมินซื้อของนะครับหลังจากยุคโควิดขึ้นมา Digital Disruption นะครับอันนี้ถ้าใครฟัง The Secret Sauce จะได้ยินบ่อยๆเลย เอ ไอ Disruption Digital Disruption นะครับตอนนี้กลายเป็นยุคที่พี่เคนพูดว่ายุคของชนเผ่า อะไรวะพี่ยุคของชนเผ่านะครับ Marketing ยุคนี้คือยุคที่ เราขายของกับเผ่าต่างๆเว้ยมันจะไม่มีแล้วไอ้การที่เรามาแบ่งว่าโอเค เราจะเจาะกลุ่ม target เด็ก Gen Z โอเคเราจะเจาะกลุ่ม target เด็ก Gen Y โอเคคนนี้ Gen X เนี่ยยุคถัดๆไปอ่ะมันจะไม่มีแล้วเว้ย มันโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันทำให้คนอ่ะ ความเด็กมัน มันเด็กได้เสมอคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะแยกชัดเจนได้เลยว่าโอเคคนที่ชอบมิตรชัยบัญชาเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มคนแก่รุ่นพ่อแม่เราใช่ไหมครับคนชอบพี่เบิร์ดพี่เสกโลโซอ่ะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมของผมเนี่ยแหละ โปเตโต้นะครับรักแท้ดูแลไม่ได้ Big Ass อย่างเงี้ยพี่โตซิลิฟูเนี่ยโอ้โหอย่างชอบบอดี้สแลมอย่างงี้นะครับอ่ะยุคถัดมาก็เป็นยังโอมใช่ไหมครับ ยังโอมกลุ่มแรปเปอร์นะกลุ่มอะไรอ่ะเพลงเด็ก Gen Z อ่ะเด็ก Gen Z เขาชอบอะไรวงบัสอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ โฟร์อีฟ อย่างเงี้ยก็จะเป็นยุคถัดมาใช่ไหมครับแต่พอมีอินเทอร์เน็ตมากขึ้นแล้วมันมี เอ ไอ เนี่ย ยุคหลังโควิด boundary ด้านของอายุมันจะหายไปละ มันจะกลายเป็นความชอบนะ จะเป็นเป็นเผ่า เช่น เผ่าฮิปฮอป เผ่าฮิปฮอปอ่ะคนฟังฮิปฮอปแม่งไม่สนใจอายุละ ก็จะเป็นแบบฟังฮิปฮอปก็คือฮิปฮอปอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็จะฟังฮิปฮอปฮิปฮอปใช่ไหมอย่างของผมจะเป็นกลุ่มเผ่า lo-fi นะผมชอบเพลง lo-fi ผมก็จะฟังเพลงแต่ lo-fi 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 ผมก็เชื่อว่ามันก็จะเริ่มมีแบบอ่ะมีเผ่ามากขึ้นนะ อย่างแชทบอกว่าเป็นเผ่า J-pop ถูกไหมครับ เผ่า J-pop นะ เผ่า T-pop แล้วมีอะไรอีก โอ้โห ความชอบยุคนี้คนแบบแบ่งเป็นเผ่าเยอะมาก โดยที่ไม่สนอายุด้วยนะครับ อย่างล่าสุดของซันสุอ่ะ ผม collab กับวง BUS ผมงงมากนะครับ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยมีตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะอายุเจ็ดขวบ ยันคุณพี่อายุห้าสิบนะครับ คือกลุ่มแฟนคลับ range กว้างมาก ซึ่งกลุ่มคนที่ตามวง BUS เนี่ย ถ้าเป็นปกติมันเป็นไปไม่ได้เลยนะเว้ย คนที่ฟัง Silly Fools อย่างเงี้ยใช่ป่ะจะไม่มีทางที่จะมีกลุ่มเด็กเจ็ดขวบโผล่มา หรืออายุห้าสิบจะไม่โผล่มาฟัง Silly Fools เด็ดขาด แต่ยุคนี้เปล่าเลยครับ มันเป็นยุคการตลาดแบบชนเผ่าแล้วมันมันข้าม generation ไปแล้วนะคนก็จะฟังแบบ โอเค วง BUS ก็ไปไปทุกอายุเลย มีวงอะไรเกิดใหม่แล้วคนชอบบ้าง เอ่อ Tattoo Color ผมฟัง Tattoo Color มาตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษานะครับ ฟ้าท้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจอ่ะ แต่ยุคนี้เด็ก Gen สี่ก็ฟัง Tattoo Color นะ boundary มันหายไปนะครับ มันไม่ได้ Tattoo Color ไม่ใช่วงที่ที่วัยผม only แหละนะก็จะเป็นเด็กๆก็ฟังด้วยนะครับ การตลาดยุคนี้เนี่ย the the collapse of mass marketing ที่พี่เคนพูดเนี่ยก็คือ โอเค คนเลิกสนใจ mass marketing แล้ว เราเข้าสู่ยุคของชนเผ่าแล้ว ยุคของ community นะครับ จะไม่แปลกเลยที่วันนี้คนเดินมาร้านแบร์เฮาส์แล้วคนจะบอกว่า Blue Archive คืออะไรวะ ตั้งแต่เกิดมากูไม่ได้เคยได้ยินเลย มันมีด้วยเหรอว่าเกมนี้ในโลก ใช่ป่ะมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณคุณรู้จักหลิงออมไหมรู้จักหลิงออมไหมมีใครดูบ้างครับ หลิงออม คู่คู่วายนะฮะมีใครมีใครดูบ้าง ผมสารภาพเลย ผมไม่เคยรู้จักหลิงออมมาก่อน <laughs> นะครับ ไม่เคยรู้จักเลย แต่ปังมากนะดังมาก เพราะว่า เอ ไอ เนี่ย feed feed แต่ในสิ่งที่ผมสนใจนะครับ เอ ไอ จะไม่ได้ feed สิ่งที่ผมไม่ได้ติดตามนะเมื่อก่อนถ้ามันไม่มี เอ ไอ เนี่ยผมก็คงนั่งดูหลิงออมนะครับ แต่ว่าตอนนี้พอมันมี เอ ไอ พวกเนี้ย เอ ไอ มัน generate content ที่เราชอบ มันเป็นคนเลือกมาให้ว่าเราชอบอะไร เราก็จะเห็นแต่สิ่งนั้น ก็เลยไม่แปลกว่าคนเนี่ยจะเริ่มแยกความชอบออกเป็นเผ่าต่างๆ คนที่ชอบหลิงออมก็จะชอบชอบชอบหลิงออมมากๆ เพราะว่าเจอเจอเจอแต่แบบหลิงออมหลิงออมหลิงออมขึ้นหน้า feed นะครับ พี่ซานก็ชอบหลิงออม เพราะเดี๋ยวนี้พี่ซานเริ่มหันมาดูซีรีส์วายนะเริ่มแบบเริ่มดูแล้วจิกหมอนนะครับ ดูซีรีส์วายจิกหมอน มีคู่วายเกิดขึ้นมากมาย พี่ซานก็ดูแล้วก็ติดแล้วก็จิกหมอนแล้ว เอ ไอ ก็คอยแต่ generate คอนเทนต์วายมาให้พี่ซานเรื่อยๆนะเขาก็ดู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 นะครับ ในทางกลับกันเขาก็จะมาถามผมว่า การแกไม่รู้จักเหรอวะ ดังจะตาย เนี่ยโคตรดังเลย ไฮมากเลย ทำไมแกถึงไม่รู้จัก ผมก็จะแบบ เอ ไอ มันไม่ได้ feed มาให้ผมเลยสักกระนิดนี่ว่ะ ใช่ แชทพูดถูกนะครับ อัลกอริทึมในโซเชียลเนี่ยทำให้เกิด community เฉพาะแยกๆกันไป แบ่งย่อยเยอะมาก สมัยนี้เนี่ยคือ community มาเป็นอันดับหนึ่งเลย Marketing เนี่ยหมดละหมดละหมดคำว่า mass marketing ละหมดเป็นเป็นยุคของ community แล้วนะครับ มีใครอยู่ community อิเซไกด้วยแหละฮะ <laughs> เป็นพวกเกิดใหม่ในต่างโลก <laughs> ก็เลยเป็นเหตุที่พี่เคนพูดเมื่อกี้นะครับ เป็นข้อคิดทางการตลาดว่า ยุคนี้เนี่ยเอ่อ
มีโอกาสได้สัมภาษณ์กัน
marketing
วันนี้มันเป็นจริงแล้วและรุนแรงมาก ผู้บริโภคแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยง เป็นชนเผ่าหรือ
เนี่ย
community ย่อยๆ
ผู้บริโภคแตกออกเป็นเสี่ยงๆเป็นชนเผ่าหรือ community ย่อยๆนะครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ผมลองดูครับ ลอง collab กับ community ที่ตัวเองชอบดูก็คือ Blue Archive <laughs> นะครับ แล้วก็น่าทึ่งมากเพราะว่าอ่ะถามแม่บ้านแม่บ้านบอกไม่รู้จัก Blue Archive นะครับ ถามพี่รปภหน้าหมู่บ้าน ไม่รู้จัก Blue Archive นะ ถามช่างตัดผม ช่างตัดผมไม่รู้จัก Blue Archive ถามพนักงานราชการมีพี่พี่มีใครรู้จัก Blue Archive ไหม ไม่มี แต่ของหมด โคตรงง วันนี้ของหมดเร็วมากนะครับ ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเราเราเราเข้ามาสู่ยุค community จริง ๆ นะครับ อันนี้เป็น use case นะ use case ที่เออแบร์เฮ้าทำแล้วเราเรารู้สึกว่าเออมันดีนะครับแล้วมันก็เป็นความชอบผมด้วย ผมก็มาแชร์ให้ฟังว่าผม happy นะครับกำลงกำไรไม่น่าจะมีเท่าไหร่ เพราะว่าชุดละ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเองนะครับ ราคาถูกมาก โอเค ผมมียกเคสของ community ที่ผมไปเจอมา แล้วผมรู้สึกว่าเออมันมันดีนะครับ อันนี้ community อันนี้สบาย Run Club Bangkok Laziest คำถามคือ เอ่อ มีใครรู้จักบ้างครับคำตอบไม่มีครับ ไม่ mass community นี้ไม่ mass แต่เหนียวแน่นมากๆนะเขาจัดกิจกรรมกันทุก week concept ก็คือ เอ่อทำไมเราจะไปวิ่งเนี่ย เราต้องเราต้องแต่งตัวให้มันดูดี เราต้องแบบดูฮึบฮับฮึบฮับตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ขี้เกียจแต่อยากวิ่งนะครับ ก็จะไปชิลๆไปเดินไปวิ่งชิลๆอะไรเงี้ยนะครับ เออ มันก็เป็นเป็น community ที่ผมชอบ use case นี้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าผมทำ product ที่จับคนพนักงานออฟฟิศที่ขี้เกียจแต่มีความรู้สึกว่า เอ้ยทำยังไงก็ได้อยากออกกำลังกาย ผมก็จะไป spon community นี้นะครับ เช่นบอกว่าผมเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแล้วกันนะครับผมเอ่อหมุกกรุบรุ่นสุขภาพ กินแล้วมีคอลลาเจน กินแล้วเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย ผมก็จะไป spon ให้กับ community นี้นะครับ และเชื่อเถอะครับ เรียกราคาได้แพงมากเรียกว่าถือว่าในมุมคนที่ อยากจะอยากจะหาทางทำ marketing ออกไปเนี่ย community เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกเรียกราคาได้ดีมากนะครับเนี่ยนะครับก็ดูหน้าตาดูเป็นคนรุ่นใหม่นะ เป็นคนแบบหลาย gen เลยมีอายุเยอะอายุน้อยนะครับ รวมๆกันไป แต่เป็นกลุ่มคนที่สนใจในสุขภาพนะฮะช่วงนี้มี community อะไรอีกกอล์ฟไหมกอล์ฟมาแรงนะ เคยเห็นไหมครับ community กอล์ฟเป็นพวกหลุม สิบแปดป่ะ หลุมอะไรนะเขาเห็นเขาเห็นเขาแซวกันมีหลุม สิบแปด หลุม สิบเก้า เลย ผมก็งงๆนะ แต่คนเล่นกอล์ฟเยอะมาก มี community อะไรอีก ล่าสุดผมไปเจอ community หนึ่งมา ไม่แน่ใจหาเจอไหมนะ คือผมไปเป็นกรรมการในงานตัดสิน something บางอย่างนะครับ แล้วก็ก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการนี่แหละที่มา pitching แล้วก็มีหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจมาก คือแบรนด์ที่ชื่อว่าใจกล้า เป็นแบรนด์อาหารหมา แต่ว่าทำ community ของคนที่อยากพาหมาไปผจญภัย อ่า ชื่อแบรนด์ก็ชื่อใจกล้านะ แล้วก็พาหมาไปผจญภัย ผมชอบมาก ผมผมผมชอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่า pain point ของคนเลี้ยงหมาใช่ไหมครับ จะเออบางทีแบบหมาเป็นหมาบ้านอ่ะเขาก็แบบหมดความสามารถในการ survival ในชีวิตจริงไปแล้วอ่ะเขาก็จะคอยแต่แบบเอออยู่ในบ้านไม่กล้าออกไปเที่ยวใช่ป่ะ อันนี้ก็เลยเขาก็เลยทำ community ของการแบบพาหมาออกไปเที่ยวเว้ยออกไปเดินป่าออกไปลุยเขาอะไรเงี้ยนะครับกลุ่มผู้ก่อตั้งเนี่ยกลุ่มผู้ก่อตั้งก็ดูเป็นแบบคนผจญภัยผจญภัยนิดนึงนะครับ ก็เนี่ยใส่ทำไมใส่แว่นกันหมดเลยพี่เออเนี่ยพาอาหารหมาที่กินแล้วแข็งแรง พาไปเที่ยวได้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เป็นกลุ่ม community เล็กๆ แต่ว่าค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะอ่ะงั้นเรามาดู community ใน Facebook กันบ้างว่าผมเจออะไรนะครับ use case นะ use case ล่าสุดเลยที่เข้าไปนะครับบัวคายอ่ะไม่ไม่ mention ไม่ได้นะบัวคายเนี่ย กลุ่มสมาชิก ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คน เยอะนะ เยอะมากนะ เทียบกับเอ่อจูจูสุไคเซนนะอ่า community ของ เจ เจ เค มหาเวทผนึกมารมี สามสี่หมื่น แต่บัวขาย ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถือว่า โอ้ มีพูดถึงแบร์เฮาด้วยนะครับ กดไลค์ให้เลย และมีอะไรอีก อันนี้เพิ่งเข้าไปดูนะครับ เห็นคน hype เหลือเกิน เข้าไปปุ๊บ เฮ้ย หกหมื่น ป้าไปแล้ว เกมเพิ่งเปิดได้เดือนเดียวคนอะไรเล่นม้าหกหมื่นนะผมว่าต้องรวมตัวกลุ่มแบบ กลุ่มคนชอบเล่นม้าไปด้วย อันนี้ก็ผมก็แฝงตัวอยู่ใน community ผมก็อยากรู้ไง ก็ตลาดชนเผ่านะครับ อันนี้เป็นอะไร เผ่าม้า เผ่าม้านะครับ บอร์ดเกมเหรอ บอร์ดเกมมีไหม community บอร์ดเกม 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 Academy อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะดังนะ บอร์ดเกม Academy คนไลค์เท่าไหร่ สามหมื่นสามพัน follow นะ ก็โอ้เยอะนะครับ นี่คือยุคของชนเผ่าใช่ไหมเนี่ยก็ถามว่าผมเคยเห็นเกมพวกนี้ไหมคำตอบคือไม่ไม่เคยครับ ถ้าเป็นรุ่นผมเหรอ Werewolf นะ Werewolf Only รู้จักแต่ Werewolf กับไอ้เกมเศรษฐีนะ แล้วก็แมวระเบิดนะครับ ยุคนี้มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เยอะแยะมากมาย นี่ก็คือ use case ของ marketing ในยุคนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามีข้อดีข้อเสียอะไร อ่า เราจะมาสรุปข้อคิดที่เราได้กันนะครับ ข้อดีก็คือเราในฐานะผู้บริโภคนะ เรามีอิสระมากขึ้นในการเลือกในการเสพสื่อโฆษณา แล้วก็มีเพื่อน เรียกว่ามีเพื่อนโลกมันแคบลงเรื่อยๆนะ โลกมันทำให้เราแบบ เออ customize ตามความชอบเรา เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ในฐานะคนที่สปอนเซอร์ในฐานะคนที่ทำแบรนด์อย่างผมแล้วกัน ผมก็จะรู้สึกว่ามันง่ายนะ ในการแบบ คือมันไม่ต้องไปยิง ad แล้วก็แบบ โอ้โห รอคน ห้า ล้าน หก ล้านคนมาสนใจ แล้วแบบเราอยากสนับสนุน community ไหน คิดว่า product เราเนี่ยมันมีคุณค่ากับกลุ่มไหนนะ เราก็ไปเลือกกลุ่มนั้นๆนะครับ เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น เอ่อ marketing แปลว่ากระบวนการสร้างคุณค่านะครับ ในกลุ่ม community เนี่ยก็เป็นหนึ่งกลุ่มเนาะที่เราเอาไว้ใช้สื่อสารว่าเรามีคุณค่ากับกลุ่มไหนได้มากขึ้น เช่น เอ่อ หมึก หมึกกรุบซันสูเนี่ยก็จะไปตามคอนเสิร์ต ทุกคนเคยไปคอนเสิร์ตไหมครับ ผมเชื่อว่าคนดูไลฟ์ผมอาจจะไม่ค่อยได้ไปคอนเสิร์ตนะ แต่ถ้าไปคอนเสิร์ตเนี่ย อย่างล่าสุด Wow and Off นะ ก็จะเจอหมึกกรุบนะครับ เอ่อ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นะ โฟร์ อีฟ Atlas อะไรเนี่ย ของค่าย เอ่อ Workpoint คุณก็จะเจอหมึกกรุบนะครับ เราไปเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ในงานนะ คอนเสิร์ตมากมายเลยแบบ เอ่อ อะไรว่าจัดที่เมืองทองล่าสุดเนี่ย ก็ไปมีหมึกกรุบเหมือนกันนะครับ ก็หมึกกรุบเนี่ยจะไปสายคอนเสิร์ตนะ แต่ข้อเสียล่ะครับ ข้อเสียของการมีมันมีผู้บริโภคแตกย่อยเป็นเสี่ยงๆเนี่ย ข้อเสียมันคืออะไร ข้อเสียมันคือเราจะสูญเสีย เรียกว่าสูญเสียความทรงจำวัยเด็กร่วมกันแล้วกัน เรียกว่ามันจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว ที่เราจะไปเจอใครก็ตามแล้วเราก็แบบ ปึ้งคึกคักคึกคักก็ปักกิ่งอ่ะ มันจะไม่มีแล้วเว้ย มันจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว เราจะไม่สามารถแบบเดินไปสะกิดสะกิดพี่ เอ่อ ปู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 ไทย ไม่ได้ละ มันจะไม่มีอะไรให้แบบ นอสตาเจีย หรือคิดถึงละนะครับ ยกเว้นแต่ว่าแบรนด์นั้นนะมันยิง ad หนักจริงๆ อย่างเช่น ทีชอปปี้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  อันนี้ทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมครับ ก็สีสันของการเล่นมุกมันก็จะหายไป มุกตลกเนี่ยมันจะไม่สามารถเล่นแบบ common ได้อีกต่อไปแล้วนะ คุณต้องเป็นแบบมุกระดับ community นะ มันก็เลยคำว่ามุกตลกแบบโจ๊กเกอร์แบบโจ๊กโจ๊กแบบสมัยก่อน มันก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วเว้ย มันก็จะเป็นกลายเป็นแบบมุกประเภทมีมไปแทน ที่โอเค ใครสักคนเล่นมุกมา แต่คนรอบข้างแม่งจะไม่ get เลยเว้ย คนรอบข้างจะแบบเงียบ เนี่ย คือการเล่นมุกมันทำให้แบบมันทำให้เราต้องระวังการเล่นมุกมากขึ้นนะครับ รายการตลกมันก็จะน้อยลงถูกป่ะ เพราะมุกมันไม่ common เนี่ย มันต้องแบบต้องเป็นรายการเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับ โอเค แชทพูดถูก เข้าสังคมยากขึ้น <laughs> ถูก เราจะเข้าสังคมยากแบบยากอะ่ะ เพราะว่ากูต้องเข้าสังคมในกลุ่มที่กูคุยแล้วรู้เรื่องอะ่ะวันนี้กูพูดเรื่อง Dota ทู ได้กับใครบ้างวะนะพูดเรื่อง .A ได้กับใครบ้างอะก็เหลือน้อยมากนะครับ คนที่จะคุยเรื่อง .A กับผมได้น้อยมากเลย ใช่ไหมฮะ ก็จะเป็นแต่พวกที่แบบเนี่ยก็โตมาด้วยกันอย่างเงี้ยก็ถึงจะพูดได้นะ เด็กรุ่นใหม่อ่ะโอ้ย .A อ่ะโอ้ย Phantom Assassin อะไร อะไรพี่ เออ หนูตุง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 สะฮู้คนละคนคนละแบบแหละเออคนละก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ หรืออยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อยากจะมีกิจการของตัวเองอ่าฝากไว้นะครับ ถ้าอยากจะเริ่มทำธุรกิจทำอะไร เริ่มจาก community จะดีมากนะอย่าเริ่มจากการมองภาพ mass แบบ mass แบบอยากจะเป็นคอลเกตอยากจะเป็นเมืองไทยประกันชีวิต ถ้าเริ่มแบบนั้นจะเริ่มยากมากนะครับ แต่ผู้บริโภคที่แตกเป็นเสี่ยงๆเนี่ยมันทำให้เราเริ่มต้นธุรกิจง่าย เริ่มจากเล็กๆได้ เริ่มจากเอ่อขายเฉพาะกลุ่มที่เราสนใจ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะขายเสื้อผ้า แทนที่คุณจะบอกว่า โอเค หนูจะขายเสื้อผ้าราคาถูกพี่ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะ แล้วก็มีเทคโนโลยีระบายความร้อนนะ อันเนี้ยขายไม่ได้ แต่เอาใหม่เราบอกว่า เฮ้ย หนูขายเสื้อผ้าสำหรับ แอล จี บี ที อ่ะ ก็ได้ถือว่า หนูอยากขายเครื่องสำอางพี่ เครื่องสำอางหนูเนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัย แก้ได้ทุกปัญหานะ ราคาถูกเข้าถึงง่าย แบบเนี้ยจะอยู่รอดยากละ แต่คุณลองดูเครื่องสำอางแบบ ตอนนี้ที่ hype กันมากๆคือลากราสถูกป่ะ ลากราสนี่คือ สมัยผมเรียกว่าแบบ Popteen อะนึกถึงรองเท้า Popteen อะที่เป็นแบบเด็กแซบอะครับ เด็กที่แบบคุณครูจะคุณครูจะรู้สึกว่าแบบอีเด็กนี้มันมันต้องโดนลงโทษอะไรเงี้ยเป็นเด็กแก่นนะแล้วผมผมพูดพูดถึงลากราสผมนึกว่าเหมือน Popteen คือเด็กแก่นอะคือคุณต้องแซบอยู่ภายในนะครับ แล้วก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความ Gen Z อะไรเงี้ย คือ target มันจะชัดมากๆเลย หัวชมพู หัวน้ำตาล แต่งหน้าจัดๆอะไรเงี้ยครับ ลากราสมีความชัดมาก เขาก็เลยดังมากนะ ปีนี้ลากราสทำยอดขายไป น่าจะ สองสามพันล้านนะ ผมคิดว่าเป็นแบรนด์ตัวอย่างที่ที่น่าสนใจมากนะครับ ยุคนี้นักนักธุรกิจเกิดใหม่เยอะนะฮะ ลากราสนอกจากลากราสมีใครอีก มี Love Potion ถูกไหม Love Potion ของพี่ซุงพี่การอันเนี้ยก็เน้นกลุ่มตลาดที่ที่ติดตามตัวเอง แล้วก็เน้นเน้นการทำความดีนะ เป็นคนที่ believe ในการทำความดีในการช่วยเหลือสังคม New High ลากราสไลฟ์ขายคือ หนึ่งร้อยสาม ล้าน สุดจริง สุดจริง ผมไปดูไลฟ์แล้วแบบ โหขายเก่งว่ะ ยอม <laughs> ยอมนะครับ ในขณะที่ซันสูผมเลยครับ เอ ไอ หน้าพี่สารครับ ก็วันนี้ประมาณเท่านี้นะครับ เนื้อหาที่เตรียมมา ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ไม่ได้เขียนจอแท็บเล็ตนะ รอบหน้าผมว่าผมเขียนจอแท็บเล็ตดีกว่า ผมรู้สึกว่าเวลาเขียนจอแท็บเล็ตแล้วเนี่ย ผมดูมีความรู้ ผมดูพูด flow มากกว่านะ เออ รู้สึกติดใจจอแท็บเล็ตมากกว่าว่ะ เออ นะครับ ก็หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ